สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Li กี้นะครับวันนี้ผมจะมาทำข้าวผัดไข่นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลย
โอเคนะครับขั้นแรกเราเลือกที่จะซอยกระเทียมก่อนนะครับบางคนก็ใช้วิธีตำเอานะครับแต่ผมใช้วิธีซอย ขั้นต่อไปก็คือการเปิดเตาแก๊สนะฮะนี่ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับเราจะไม่ใช้ไฟแรงเดี๋ยวกระเทียมจะไหม้เอานะครับ แล้วเทน้ำมันลงไป เทพอเหมาะนะครับ ต่อไปเอากระเทียมลงไปเจียวครับ พยายามอย่าให้มันไหม้จนเกินไปครับ ต่อไปใส่ไข่ครับ นี่เห็นไหมกระเทียมผมเริ่มไหม้นิดนึงแต่มันก็ยังทำได้นะครับ มันไม่ถึงขั้นไหม้มาก แล้วก็คนจนให้ไข่มันเป็นก้อนนะครับ ต่อไปเป็นการใส่ข้าวแล้วก็เอามาคลุกกับไข่ให้เข้ากัน แล้วก็ใส่เครื่องปรุงหลายๆอย่างนะครับแล้วแต่ที่คนชอบนะครับผมเลือกที่จะใส่ไส้กรอกนะครับ ต่อไปเป็นทางเครื่องปรุงนะครับขั้นแรกใส่น้ำตาล ชูรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยครับอันนี้ใส่เพื่อให้มันสีเหลืองนะครับแล้วก็มันจะเพิ่มความนวลให้กับข้าวผัดนะครับเดี๋ยวเราไปดูตอนจัดจานเสร็จกันเลยนะฮะ
นี่ไข่ลวก เองไปตักเอาเองนะ